สวัสดีค่ะลูกเพจอีจันทุกคน วันนี้อีจันอยู่ที่บ้านพ่อป๋องสุพรรณนะคะ มารับข้าวสาร สองตันนะคะ จากพ่อป๋องสุพรรณที่ร่วมบริจาค ร่วมโครงการหอบรักไปกอดผู้สูงอายุปีสี่กับเรานะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เป็นต้อนรับช่วงวันวาเลนไทน์พอดีเป็นค่ะ
ถุงละห้ากิโล ข้าวหอมมะลิยโสธรคัดพิเศษหอมมะลิ
อย่างดีเลยใช่ไหมคะพ่อป๋อง
เรากินยังไงคนแก่กินเหมือนเราเลย
ใช่ นุ่มๆเลยนะคะ พ่อป๋องร่วมบริจาคสองตันเลยใช่ไหมคะ
ให้ทุกปี
ใช่ให้ทุกปีเป็นสายบุญอีจันของเราร่วมทุกงานเลยนะคะ ข้าวสารนุ่มๆเลยค่ะพิเศษจากยโส นี่พี่ก็
ดูสิเห็นไหม
ในเรามา ทั้งหมดก็จะเป็นสี่ร้อยถุงใช่ไหมคะพ่อป๋อง
สี่ร้อยถุง
เราต้องเอาไปอย่าง สองร้อยพี่ไปสองที่ค่ะ
ถุงหนึ่งก็คือห้าห้า
ห้ากิโลใช่ไหมคะ
ถุงเนี้ยถุงละห้าโลแต่แพ็คหนึ่งเนี่ยยี่สิบห้าโล
อืม
แพ็คหนึ่งอ่าห้าถุง
มีห้าถุง อืม นี่ค่ะ
นี่ห้องหลวงปู่นะ
ค่ะห้องหลวงปู่
ห้องหลวงปู่ติ่งเวลามาก็พักที่นี่ทำไว้ให้เลย
อืม ค่ะ
เนี่ยดูรูปหลวงปู่ต่างๆดูดูเขากันเนาะ
ข้าวก็อยู่ในนี้เลย
เออข้าวครับ คือวันนี้หนูจะได้ไม่กิน
อย่างดี
เนี่ยเวลาหลวงปู่มาก็พัก
ขออนุญาตค่ะ อันนี้คือทั้งหมดสี่ร้อยถุงใช่ไหมคะพ่อป๋อง
สี่ร้อยถุงเลย แล้วก็จะมีสถาบันรับรองตรวจสอบวัตถุมงคลประเทศไทย
อืม
สองร้อย แล้วก็ครอบครัวป๋องสุพรรณเห็นปะ
ค่ะอ๋อ
อ่าเราจะมี คือทำก็มา ทำบุญเพื่อเป็นสะพานทำทานเพื่อเป็นเสบียงนี่
ว้าทำบุญเพื่อเป็นสะพานทำทานเพื่อเป็นเสบียงว้าว
แต่โชคดีที่ว่ามีเพจอีจันคอยช่วย
ค่ะ
คอยช่วยมามาเป็นสะพานบุญอ่ะมาเอาของไปให้เราไปแจกไม่มีเวลา
ค่ะ อืม
เราก็จะสั่งให้เหมือนเหมือนอย่างใต้เนี่ยให้ไป ห้าตัน
อืมค่ะ
สมัยสมัยเชียงรายให้ไปสิบตัน
ว้าว
ก็ได้เพจอีจันเนี่ยช่วยนะฮะหลายๆเรื่องแล้วก็ ก็แนะนำนะเพจอีจันนี่สร้างกุศลจริงเหมือนสร้างโรงเรียนเด็กคนคนพิการน่ะ
ค่ะ
ที่เมืองกาญ
โรงเรียนเด็กพิเศษใช่ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ที่ทองผาภูมิ
เด็กเรียนพิเศษ ที่ที่เพชรบุรีเสร็จไปแล้วหูดีมาก
ค่ะ
เราก็สนับสนุนเรื่องอาหารการกินอะไรอย่างนี้ ครับ นี่ครับเป็น ข้าวนะครับ เนี่ยข้าว ดูสิโอ้โหอย่างดี นี่สถาบันนะสถาบันรับรองตรวจสอบวัตถุมงคล ก็ได้เงินจากการรับ cer ด้วยแล้วได้เอามาทำบุญด้วยใครที่มา cer ที่สถาบันก็จะได้บุญด้วยเนี่ยเป็น ข้าวหอมมะลินะข้าวหอมมะลินี่นี่ข้าวหอมมะลิยะโสธรครับพิเศษร้อยเปอร์เซ็นต์ตาบัวชมพูนะบัวชมพูที่มียี่ห้อเลย
เหนื่อยไหมจ๊ะ <laughs> นี่ พี่ๆตัดต่อ ของอีจันนะคะ วันนี้แบ่งแรง มาช่วยกันยกข้าวสาร เพื่อเตรียมไว้เพื่อไปทำบุญเนาะบริจาคหอบรักไปกอดผู้สูงอายุที่ มูลนิธิวัฒนา วัยนิวาสนะคะที่สมุทรปราการแล้วก็ศูนย์จัดสวัสดิการผู้สูงอายุปทุมธานีค่ะสองที่ปีนี้เราจะทำกันที่หนึ่งโครงการสองที่นะคะ เป็นโครงการที่เราจะไปเติมรอยยิ้มไปเติมความรักไปเติมอ้อมกอดให้กับ ผู้สูงอายุนะคะซึ่งเราทำมาแล้วสี่ปีค่ะ ปีนี้เป็นปีที่สี่ นะคะ
เดี๋ยวนี้อยู่มา
ลุงสุมาหรือยังแก
หมดละลองทำใหม่เลย
โอเค
ครบแล้วเหรอร้อยถุงอะ
ก็ ถุงใหญ่ของสี่กระสอบใหญ่มีห้าถุง
ได้เหรอ
ครบแล้ว
เป็นโครงการนะฮะ
ครบแล้ว
หอบรักไปก่อนผู้สูงอายุ เราก็ช่วยเหลือกัน
พี่ริวถ่ายภาพนิ่งไว้ให้หน่อย
เติมเต็มความรักให้ผู้สูงอายุที่
ถ้าบัตรของฉันก็พอหรือไง ตัวเบาเลย
ของเราครบแล้วเหรอ
โอ้โหแล้วไม่มายก ดูรู้สึกหอบกันเลย ดูน้ำไม่กินขอบคุณครับ
ของ คันนี้คันนี้ครบแล้วใช่ไหมคะ
ครบแล้วอันนี้ไปไหน
โอเค อันนี้จะไปปทุมธานีค่ะศูนย์จัดสวัสดิการปทุมธานี
ไปปทุมนะคันนี้ ไป
พี่เดี๋ยวต้องเปิดก่อนขอถ่ายรูปลงหน่อย
มาถ่ายรูปสิ
มาแคน
เข้าไปตัวเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เออมา มา มาลูก
กองอยู่นิดนึง
อ่าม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 า
เดี๋ยวต้องการให้หนึ่งข้างนิดนึง
มา น้องนี่มาแถบนี้นี่มานี่เออ
อยู่นี่อ่ะ
จะได้ balance กันนี่นี่เพจอีจันนะเป็นตัวแทนโอ้โห
โอเคอ่ะมาหนึ่งตอนนี้นะครับหนึ่งสองสาม รูปครับหนึ่ง หนึ่งสองสามครับ
โอเค
ครับ
โอเคค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรอีกสองร้อย
สองร้อย
เซ็น
กิโลเดี๋ยวไปปทุมธานีค่ะ
มา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มอบข้าวรับข้าวกัน อืม
อุ้ย
อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้สองร้อย
สองร้อยก็
สองร้อยกิโลเอ้ยสองร้อยถุงหนึ่งตัน
สองร้อยถุงหนึ่งตัน
ใช่เดี๋ยวไปปทุมธานี
เดี๋ยวเอาเพิ่มอีกคันหนึ่ง
หนึ่งพัน
พี่สุ่มมายัง ห้าสอง
ขอบคุณพ่อป่องนะคะเดี๋ยวคันนี้ต้องไปปทุมแล้วค่ะ
ขอบคุณมาก ไปเลยไปประตูอีกคันนึงไป
ได้ค่ะอีกอีกคันหนึ่งไป
สมุทรปราการ
ใช่ค่ะ
โอเควันนี้ได้ทำบุญนะใครเข้ามาชมวันนี้ได้บุญร่วมกัน
โอเคขอบคุณ โอเคค่ะขอบคุณพ่อป่องนะคะ
นะครับครับขอส่งผลบุญนะให้กับทุกท่านหนุนนำให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก็ต้องขอขอบคุณเพจอีจันด้วยนะครับที่เป็นตัวแทนเป็นสะพานบุญนำเข้าสารให้คนชรานะครับของจังหวัดเลยนะครับประมาณ
ขอบคุณนะคะพี่ ค่ะ ค่ะ
สองพัน ไม่พอบอก
ได้เลยค่ะ จัดเต็มขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะลูกเพจ เดี๋ยวเราติดตามโครงการนี้ด้วยกันวันที่ สิบสาม สิบสี่ เดี๋ยวเราจะไปหอบรักไปกอดผู้สูงอายุนะคะ รอติดตามรอทำบุญด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สองร้อย